สวัสดียามเย็นครับทุกคนครับ อยู่บ้านคือเก่าครับตัวนี้ก็ได้ ฝนก็ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะแต่ว่า ตกไม่แรง แล้วก็วันนี้ท้องฟ้าครึ้มทั้งวัน ในบ้านผมก็รดน้ำให้เพื่อนข้างบ้านเนาะ เอ้านี่ฮะ ผู้ใดอยากมาอยู่ใกล้ๆแอดมาได้กะนี่ฮะเบอร์โทรคนให้เช่านะครับแล้วก็ขายพร้อมเนาะ หน้ากว้าง18ตารางวานะครับ18ตารางวาแถวนี้ทั้งแถวนี้ นะครับ18ตารางวานะครับ2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ของครัวเพิ่นต่อเติมมาแล้วฮะ ของครัวมันก็ต่อเติมแล้วนะครับ มีครัวมีอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ด้านหน้าบ้านก็ มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ ใกล้นะครับห้างโลตัสห้างแมคโครนะปทุมธานีนะครับ อยู่อำเภอเมืองปทุมธานีนะครับใกล้ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี 085-967-8972 นะครับ ขายกับขายเซากะเซานะครับ18 ตารางวาในบ้านจอดรถได้1คันนะฮะ จอดรถ1คันครับ เจ้าของให้เช่าเองบ่พันได้หนาฮะ18 ตารางวาครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำซึ่งห้องครัวนะ ที่2ชั้นนะครับตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามเบอร์โทรบนนี้แหละ ท่านผู้ใดสนใจก็ มาอยู่ใกล้ๆกันกับนี่นะครับ ลองเบิ่งฮะ ฝนก็ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ตั้งแต่บ่ายแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่บ้าน ตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับ แห่งมาตกจักเทีย คือมัดมือ นะครับแม่บ้านผมก็ทน อดบ่ร่นทนบ่ไหวครับ นะ พอตกจักเทียก็เลย มื้อนี้รดน้ำต้นไม้ นะเมื่อกี้อะไรนะที่บอกว่าเธอบอกให้ดูเมื่อกี้ ดอกไม้ อ๋อเหรอนี่ดอกนี่อันนี้ดอกอะไรดิ บัวดิน ดอกบัวดินนะฮะ สวยนะ นี่เหรอ อ๋อออกดอกไปเยอะเหรอ
ปกติมันก็ออก
อ๋อเหรอ
หดน้ำเคล็ดลับคือหดน้ำ
อันนี้เอามาจากอุบลหมดตัวนี้ที่ว่าไปซื้อมา กำลังแตกกระถาง รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะ นี่ฮะ เราปลูกไว้หลายอยู่เด้ของเราก็ได้เนี่ยหน้าบ้าน พอได้แง่งอยู่เด้ มีมะละกอด้วยนะครับปลูกในกระถางเนาะ หน้าบ้านเขาไม่มีพื้นที่ครับ ก็อาศัยข้างบ้านนี่แหละ ปลูกนะ แต่ใส่กระถางนะ บ่ได้ไปซ้ายพี่น้องมันนี้ก็อยู่บ้านเมิดเบิ่ง อยู่บ้านทางวันนะ คลิปบ่มีลงกะไทยแบบลงนะครับ แม่บ้านผมก็รดน้ำต้นไม้หน้าบ้านนะ กำลังคำ 18 นาฬิกาแล้วนะ พระอาทิตย์ก็รับขอบฟ้านะครับ ทีละ นาเศร้าครับนาซื้ออีดอกนะครับเพราะว่า เขาตกแต่งไว้แล้วเนาะ เพราะว่า ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆนะครับ หลังคาไม่มีข้างหลังห้องครัวก็ยังเป็นที่โล่งนะ เป็นที่โล่งผมจำได้ว่านะครับ ห้องครัวผมเนี่ยนะผมทำไป200,000 กว่า 200,000 กว่า นะครับ ทำเป็น2 ชั้นนะฮะ ถ้าเป็น2 ชั้นก็ตกแต่งก็ หน้าบ้านผมปล่อยโล่งทุกวันนี้ยังปล่อยโล่งอยู่ ยังไม่ได้ทำนะฮะ เห็นไหมฮะต้องเอา ผ้าใบมาขึงไว้นะครับ ถ้าทำก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะแต่พอผมไม่ทำนะ เพราะว่า ค่อนข้างสูงเอาอะไร ขี้หมา มันจะเป็นอย่างนี้นะ เอา ผ้าใบเอาสแลนนะครับมากางไว้แทน ประมาณนี้แต่ถ้าคือ เนี่ยล่าสุดเนี่ยเคยถามช่างอยู่เลย ประมาณ100,000 กว่าเหมือนกัน ความค่าแรง เมื่อไม่นานมานี้นะ แถวนี้ก็จะมีอยู่2 หลัง3 หลังนะที่ยังไม่ได้ทำ ยังไม่มุงหลังคา เพื่อนบ้านผมก็ยังไม่มุงนะครับ แต่ว่าห้องครัวเราทำแล้วนะครับ เอา ซอยเพื่อนครับเพื่อนบ้านกัน คือเท่าที่ทราบเนี่ยนะเขามีบ้านพักสวัสดิการเนาะของบริษัทเขาไปพักอยู่ที่บ้านพักบริษัทแต่ก่อนเขาอยู่ครอบครัวใหญ่ นะแต่นี้เขาไปพักที่บริษัทฮะ ก็เลย อยากจะขายนะ ลดต้นทุนในการผ่อนเนาะ อยากจะไม่ขายก็อยากให้เช่านี่แหละฮะ ในมีอย่างแน่กะนี่นะฮะ มืดปะ บ่ได้มาไทยกลางเว้นนะ อยู่ไม่ไกลจากห้างนะ ทำเลกะ โล่งครับทั้งนี้ก็ได้เห็นบ่เพราะว่า ปกติถ้าอยู่ซอย4มันจะเป็นทาวน์เฮาส์ หันหน้าเข้าหากันเนาะเราหันออกไปข้างนอกไม่ติดกับใคร โล่งนะครับอากาศดี เอารถบอลสีเธอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ฮะ นี่ต้นอะไรเนี่ย โอ้ ดูดิปล่อยทิ้งไว้ <laughs> ทำไมไม่ใส่กระถางให้ดีเลย มีดอกมันด้วย ชมบรรยากาศหน้าบ้านครับ ยำคำ แต่ก่อนมันนี่ก็เป็นลานดินฮะ นะตอนนี้เทปูนเป็นที่จอดรถตอนนี้รถก็เยอะขึ้นทุกวันฮะแต่ว่า นี่แหละของแอดนาก็มีอยู่คันหนึ่ง นะ แต่ถ้ามีเพิ่มก็อันนี้ก็ใช้ร่วมกันนะแต่ไม่เป็นไรเรา ให้เพื่อนบ้านใช้อ่ะ เพราะว่าหัวมุมเนี่ยนะฮะหัวมุมตอนที่ซื้อเนี่ย จำได้ว่าประมาณ 70,000 หรือ 80,000 บาทเนี่ย ตรงหัวมุมเนี่ยเราซื้อเพิ่มนะฮะ 80,000 บาทแต่ว่ามันเป็นที่ของนิติ นะ แต่ว่าเราซื้อทำเลหมายความว่าเราอยู่หัวมุมนะฮะเราอยู่หัวมุม นะฮะ ประมาณนั้น ก็เลยได้พื้นที่ ตรงนี้นะแต่ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเอามากัดกันละ <laughs> เลี้ยงไว้นะแต่สวดๆอยู่ครับแม่บ้านมักมาหลาย เอาดีแล้วครับใครอยากเซากะมาติดต่อสอบถามมึงหมดตามเบอร์โทรแล้วครับ วันนี้บริเวณไซต์อยู่บ้านครับพี่น้อง โอเคปเด้อสวัสดีครับ